A lot people today.
Yeah, of course. Oh, we're going to have a lot of people, and tomorrow I have more people.
Monday a lot too.
Oh, yeah.
โอ้แดดแท้วะสถานที่ท่องเที่ยว
I don't understand why they want to,
อันดับหนึ่งใน Sydney เนาะ
but I don't understand why they want to stop City Circle train.
Because them don't want to give people come too much.
Got people here already.
<laughs> รถไฟบ่แล่นน่ะทุกคน
Water.
เส้นเมืองอ่ะบ่ I mean I said train not come city cycle.
City Circle.
<laughs> City circle <laughs> ค่อยเว้าผิด
Cycle. What are you doing?
City circle.
What are you doing? I'm City Cycle.
จะเว้าเป็น
City Cycle.
อากาศดีมากเลยทุกคนวันนี้ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเนาะเย็นสบายมาก ๆ เลยเนาะคนเยอะมากเนาะ
City Cycle.
City Circle.
Yes, it's a circle.
เออน่ะ Circle เออ
Not a cycle.
เออนั่นล่ะข้อยก็เว้าผิดเนาะจอนให้ข้อยเว้าผิดแหน่
Maybe it's a cycle. Have winter, summer, August,
เออนั่นล่ะ <laughs> สาวเธออย่าเว้าเป็นสาวฉันสิหยุมหัวเธอเด้เป็นเรือเนาะเดี๋ยววันชาติเนาะ
winter, spring.
Australian Day เนาะอยู่ตรงนี้แหละเขาเจ้าสิมีการแสดงเนาะทุกคน โชว์ให้คนเข้ามาเบิ่งเนาะแต่ว่าไม่ได้ชมฟรีนะจ๊ะ เราต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเนาะปีที่แล้วเราเคยมาแล้วเนาะมันต้องได้ซื้อตั๋วเข้าชมเนาะทุกคนคุณเห็นเวทีบ่พุ่นพุ่น เออเขาเจ้าตั้งเวทีแล้ว
Oh yeah.
Australian Day มันน่าสิมีโชว์แบบว่า นักร้องมาร้องแน่เลย เออ มีนักร้องมีหยังมาจั่งซี้นะประมาณนั้นนะเออเราก็เสียเงินเข้ามาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นเปิดหมวกวะ จบเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นแบบมายากลเปิดหมวก เสียเงินนะจ๊ะ ทุกอย่างที่นี่ไม่มีให้เราฟรีนะจ๊ะ เขาเจ้าสิมาแสดงอยู่นี่ล่ะบ่ว่าสิเป็นทหารตำรวจเนาะแบบมาแสดงโชว์ในน้ำนี่แหละนี่มาแสดงโชว์ตรงอ่าวตรงนี้แหละทุกคน มื้ออื่นนี่ก็เรือข้ามฟงข้ามฟากก็บ่มีแล้วเนาะมื้ออื่นเนาะเออบ่แม่นมื้ออื่นเนาะเว้าผิดวันจันทร์นะจ๊ะพูดผิดพูดผิด วันจันทร์เนาะ26 มกราเนาะ Australian Day 26 เนาะ26 January every year เนาะ Australian Day นี่ นี่เลย มื้อนี้เนาะ เรายังมาเบิ่งตรงนี้ได้เนาะ แต่ว่ามื้อวันจันทร์เนี่ย ถ้าคุณจะเข้ามาคือคุณต้องจ่ายตังค์ คุณจะเข้ามาตรงนี้ได้เนาะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เนาะ สามารถย่างเข้ามาเบิ่งได้เนาะ แดดนะจ๊ะ แดด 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 แดดอยู่ ก็บ่ร้อนนะ แต่ว่าข้อยย้านหน้าข้อยเป็นฝ้าคักกว่าเก่านะ ข้อยก็เลยหาแนวห่อไว้อยู่ตอนนี้เนาะ นี่ อันนี้เป็นเรือเช่าแบบเหมาลำนะ แบบเขาเจ้าสิพากันไปล่องไปแล่งทางใดก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะ นี่ฝั่งทางพุ้นก็เป็น Opera House เนาะ ฝั่งทางนี้ที่ชาลิสายืนอยู่นี่ก็เป็นสะพาน Harbour Bridge นะ Harbour Bridge เนาะทุกคน นี่เลยเนาะ เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปกันเนาะ ผู้ใดมา Sydney ต้องมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ ถ้าว่าซั้นถือว่ามาบ่ฮอด Sydney นะจ๊ะ นี่ลมพัดปลิวไสวเลยจ้า ผู้ใดใส่กระโปรงมาก็คลุมให้ดีๆนะจ๊ะ สวยงามจ้า ตรงนี้บ่มีเรือ บ่มีเรือหยังก็เรือสำราญเข้าเนาะทุกคนเนาะ ถ้ามีเรือสำราญเข้าเนาะ ก็จะจอดตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ จะเป็นตรงที่เรือสำราญจอดเลยทุกคนนี่ ยาวไปนี่เลยนะ ยาวไปสุดนี่เลย ตอนนี้มื้อนี้เนาะ บ่มีเรือสำราญมาเทียบท่า เพราะว่าน่าจะเป็นหลังวันชาติออสเตรเลียเนาะ ถึงจะมีเรือสำราญมาเนาะ ตอนนี้บ่มี เพราะว่าเขาเจ้าสิจัดงานน่ะ เห็นบ่ เห็นเวทีบ่ เวทีจะมีการแสดง มีการเว้าการจาเนาะทุกคนเนาะ ข้างหลังเนาะ สวยงามจ้า มื้อนี้เนาะ วิวสวยเนาะ เอ้า เพิ่นคือว่าห้ามตกปลาวะ <laughs> เพิ่นคือว่าห้ามตกปลา อ้ายนี่ถือเบ็ดเสย <laughs> เพิ่นว่าห้ามตกปลาเด้ทุกคน
I'm not putting the water, I'm just walk.
No, I John, this is here not allowed. If they book you, pay too much เด้
If they book you,
เออ
when they book you,
เออ เว้น
not if they come here, they book
เออ นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ คันเขามาจับเฮาน่ะทุกคน เสียหลายเด้เมื่อกี้เนี่ย <laughs> เขาบ่ให้เฮาตกเบ็ดอยู่นี่นะ อ้ายเมื่อกี้นี่ลาวก็ยืนถือเบ็ดแบบ โอ้ย สง่าผ่าเผยเนาะ พู้นสะพาน Harbour Bridge เนาะ
And you know why
เบิ่งคนอยู่ข้างเทิงน่ะ ฮะ
You know why he do like that? You know what to hit people with the fishing rod. That's why he put it over there. You're not coming to fish.
Yeah.
<laughs>
เบิ่งพุ่นทุกคนพุ่น
Go away.
พุ่น นี่ล่ะชลิสามากินเลี้ยงโรงงานอยู่ตรงนี้ล่ะนะ นี่เลยไอ้จอนนี่ นี่เฮียเลยนี่
That one.
สั้นสองนี่เลยแมน
First one.
Level นี่ first level นี่นี่นี่เฮีย
No.
เฮียนี่ล่ะตรงนี้เลยทุกคนอ๋อนี่
That's first level, not third.
I see first here นี่ first แบบห้องก็แคบๆ คนก็บักหลายเยอะหนึ่งคนเป็น60-70คนนะทุกคน กับข้าวก็บ่มีจะกินนะเนี่ย ตรงนี้แหละเนี่ยข่อยมาเนี่ย ตอนก่อนสิกลับไทยเนาะคริสต์มาสปาร์ตี้เนาะพุ่นเขาเจ้าขึ้นไปปีนเทิงตรงสะพานน่ะเนาะปีนเสียเงินนะทุกคนนะ ปีนเสียเงินนะจ๊ะนะสวยงามพระราม8จ้า นี่เลยให้เบิ่งเนาะตรงนี้ล่ะมากินเนาะอยู่ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้เลย <laughs> จำได้เนาะเดี๋ยววันวาเลนไทน์นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะมาบินแบบบินเทิงนี่เนาะแล้วก็เขียนชื่อว่า I love จังซั่น I love จังซี่เนาะบ่
Go over there.
I'm not go over there I'm เข้า
Oh,
You want บ่ If you
I don't care. What
เออ
do you want to do? Stand here?
เออ I see walk you I go you later เป็นเขาเจ้าข้ามไปแล้วเนาะสวยงามมากๆจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาสิย่างไปใต้สะพานตรงนู้นเนาะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกแล้วจ้ะเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าสำหรับ EP นี้ไปแล้วขอบคุณทุกการรับชมจ้า บ๊ายบาย